สวัสดีครับท่านผู้ชม อาจจะมีเสียงรบกวนสักนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่าพอดีผมอยู่ ต่างจังหวัดแล้วก็พวกยายผมกำลังไล่ไก่อยู่นั่นเอง พี่ เอ้ย พี่จะมารีวิวผลนี้เหรอ เปล่าครับ พี่รีวิวผลนี้ไปแล้วนี่ ลูฟี่เกียร์4 Snake Man แล้วก็สอนทำไปแล้วด้วย ใครทำไม่เป็นก็ไปดูย้อนหลังดีๆเด้อ เดี๋ยวเรามาประเดิมกันก่อน ก่อนที่จะไปรีวิวผลต่อไปนะท่านผู้ชม มาดูกันจะได้ผลแอร์ผล common หรือ uncommon นั่นเองนะทุกคน เดี๋ยวก็จะให้คนพวกนี้แหละ ก็ได้ uncommon นะครับ ผลน้ำแข็ง เราก็จะให้สำหรับมือใหม่ อ่ะ ใครจะเอาก็เอานะครับ คนนี้เอา แล้วก็ eat เลย เดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่า eat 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 เดี๋ยวผมจะพาไปดูผลที่จะรีวิวนะท่านผู้ชม ก็คือผลอะไรเอ่ยที่ไทย ถ้าผมเลื่อนลงมา แล้วบอกว่ามันคือผลนี้แหละท่านผู้ชม Dragon Dragon ผมซื้อด้วย Robux ไว้แล้วนะครับ ก็สวิตช์มาใช้เลยนะ ก็อันนี้ก็เป็น Dark Blade เดี๋ยวจะมารีวิวคลิปต่อไปนะว่ามันจะ skill ยังไง แต่ก็ไม่ไปดีกว่า มันจะ damage แรงไหม Dark เดี๋ยวผมจะมาเทียบนะ เอางี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเทียบดีกว่า Dark Blade กับสามดาบอันไหนจะ skill แรงกว่ากัน ระหว่างดาบเติมกับดาบฟรีนะท่านผู้ชม skill แรก ก็คือถ้าเกิดไม่กดแพลตฟอร์มแบบ transform ก็จะทำแบบอะไรไม่ได้เลยนะ ก็จะได้แค่เนี่ยท่านผู้ชมก็จะแปลงร่างหน้าตาของมังกรก็จะประมาณนี้ เนี่ยทำอะไรไม่ได้นะท่านผู้ชมก็คือต้องกดไฟก่อนนะ ถึงจะบินได้เนี่ย หน้าตาก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชม ก็เท่อะอันนี้รหัสผมนะ เนี่ยเท่จัดอะท่านผู้ชม เนี่ยมังกร หน้าแบบโคตรเท่ท่านผู้ชม skill แรก เดี๋ยวมาดู skill แรกกันเลย skill แรกเป็น skill คำรามใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม skill ที่สอง skill ปล่อยอุกกาบาตออกมาจากหลังนะผู้ชม เนี่ยประมาณนี้แต่ว่าทำ damage ได้วงกว้างแต่ผมยืนอยู่ไกลไง เนี่ย skill คำรามก็ใกล้ๆสักนิดนึงแล้วก็กดคำรามไปเลยนะท่านผู้ชม แบบอย่างนี้เลยอุ๊ยท่านผู้ชม น้องผมไลน์มา skill ที่สาม
อร่อยไหม
Buster Call ก็คือจะยิงแบบนี้ได้เลยนะผู้ชมแบบยิงเรียงตัวเลยอะ่ะถ้าเกิดคนเล่นในคอมก็จะ แบบ จะขนาดหน่อยนะท่านผู้ชมก็ผมเล่นในโทรศัพท์ไงมันก็เลยบังคับยาก คือถ้าเล่นในคอมอ่ะมันจะไปตามเมาส์เลยเว้ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ไปเล่นกันดูนะแบบเผื่อเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมแบบเก็บตังค์พอแล้วผลมันขายพอดีก็เพื่อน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 อ่ะซื้อมาก็ อย่าลืมไปลองใช้กันดูนะ พี่ว่าผลเนี้ยมันก็ดีนะแต่หลังจากที่มันปรับ hitbox มาให้มันใหญ่ก็คือแบบโดนหางโดนอะไรโดนไม่แค่หนวดเนี่ยหนวดตรงเนี้ย มันก็โดนอะแล้วมันจะติด damage อะคือ3ดาบก็ เนี่ยฟันโดนนะผู้ชม เค <laughs> Devil Jump ไฟเหมือนกันเลย เนี่ยก็จะประมาณนี้นะผู้ชม ส่วนถามว่า damage แรงไหม ตอบได้เลย โคตรแรง โคตรแรงอ่ะเดี๋ยวพี่ตีเอเนลให้ดูเมื่อกี้เห็นตีมอนไม่ตายใช่ปะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะเดี๋ยวท่านผู้ชมดู นี่อันนี้พี่ก็ฟาร์มอยู่ที่เอเนลนะตอนนี้พี่เลเวล 1100 ใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ก็จะเปลี่ยนเกาะแล้ว พี่ก็จะไม่ได้อยู่กับมันแล้วอะ เศร้าท่านผู้ชม เนี่ย skill เนี้ย โคตรแรง damage 3,000 รัวๆท่านผู้ชมดู เนี่ย damage 3,000 ผมไปดูมาแล้วใกล้ๆตอนนั้นอะเห็นป่ะท่านผู้ชม skill เดียวจบครบในที่เดียว ท่านผู้ชมก็อาจจะคิดเฮ้ยพี่ก็มันแค่ skill เดียวป้าที่มันแรง skill อื่นมันก็แรงพอๆกันนะแต่แค่ตีเอเนลทีเดียวไม่ตายอะ ยกเว้นอุกกาบาตนะถ้าเกิดอุกกาบาตโดนจังๆก็ตายเหมือนกันนะ เนี่ยก็แป๊บนึงนะท่านผู้ชมพี่ต้องเข้าไปใกล้ๆ เดี๋ยวประมาณนี้ เดี๋ยวรอ skill อุกกาบาตแป๊บนึง skill อุกกาบาตมาแล้วดูนะ โป้งโป้งโป้ง ก็โดนขอแค่มันโดนก็พอเนี่ย skill คำรามเนี่ยโอ้โหตีเนลเกือบตายท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดี